แค่รู้ตัวมันก็เห็นความจริงเกิดขึ้น ไม่หลงจิตไม่หลงอารมณ์อย่างที่ว่า ใช่ไหมก็ความปกติของจิต การกระเพื่อมของจิตต้องมีแน่ว่ามีตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะต้องเกิด เกิดก็เห็นเขาเรายังทรงอยู่ได้ไหมกับการรู้ตัวทั่วพร้อม ตรงนี้ ทรงอยู่ได้ด้วยกำลังของสมาธิช่วยส่วนหนึ่งจริงต้องอย่างนั้น แต่ยังตื่นรู้อยู่ และเห็นความจริงที่ปรากฏนั้นเกิดดับด้วยนั่น ถึงว่าสภาวะธรรมของสติสัมปชัญญะเนี่ยไม่ใช่แค่รู้สิ่งนั้นต้องเห็นสิ่งนั้นเกิดดับด้วย นั่นก็เป็นสภาวะที่จะพูดถึงได้ นั่นก็คือการมีสติสัมปชัญญะ ถ้ารู้ว่าเสียงเกิดขึ้น รู้เสียงเฉยๆก็เป็นสติ ถ้ารู้ว่ามีตัวที่รู้เสียงแล้วก็เห็นเสียงนั้นเกิดดับเนี้ยเป็นสัมปชัญญะ คือมันรู้พร้อมไง พร้อมทั้งสิ่งถูกรู้และรู้ทั้งตัวผู้รู้อ่ะ ใช่ไหม ตัวที่ไปรู้ พยายามดูให้มันเป็นธรรมชาติ ก็แค่สังเกตความจริงอ่ะสังเกตปรากฏการณ์ทั้งปวง คือรูปนามกายใจนี้เหมือนนักวิทยาศาสตร์เขาสังเกต เขารู้เลยเมฆฝนเนี่ย จะตกไหม เมฆลอยต่ำความเร็วของนี่เป็นยังไง ใช่ไหมความหนาของเมฆ ก็สังเกตเอาแล้วก็สรุปมาเป็นกฎเกณฑ์ ถ้าเมฆลอยมามันไม่น่าลอยมาแล้วไม่น้อยมากลอยน้อยลอยน้อยเลยทำไมหนาไม่บางทำไมไปเอาแต่คิดเอาแล้วก็บันทึกเอาตามความคิดเนี่ยมันจะสรุปเป็นหลักออกมาได้ไหมล่ะ ถูกไหมมันจะรู้แจ้งความจริงได้ยังไงอ่ะต้อง ซื่อตรงกับสัจธรรมความจริงนั้น ไม่แทรกแซงถึงว่าไม่ยินดียินร้ายในสิ่งนั้นไงเก็บสะสมความเห็นที่ถูกต้องไปเรื่อยๆมันถึงจะออกมาได้ไงปัญญา ใช่ไหมเชิงเชิงวิทยาศาสตร์ก็ได้มีทฤษฎีมีกฎออกมาได้ สรุปมันออกมาได้ข้อมูล ที่ถูกต้องถ้าข้อมูลผิดสรุปไปไง ก็เหมือนเราได้ รูปรสกลิ่นเสียงที่เราไปรู้ทั้งหลาย ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจแล้วรู้ผิดหมดมีกูหมดเลยอ่ะ กูได้กลิ่นกูได้รสกูได้ยินเสียงกูรู้สึกสุขกูรู้สึกทุกข์ กูคิดความคิดกูอะไรต่างๆอ่ะ ใช่ไหมมันจะสรุปออกมายังไงเมื่อเรื่องอะไรมากระทบอ่ะก็กูทั้งเพถูกไหมกูทั้งเพ <laughs> อืม ถ้ามันอะไรมันก็เห็นแค่ธรรมชาติเห็นแค่ธรรมชาติไม่แทรกแซงอ่ะ ก็แค่ธรรมชาติเกิดขึ้นธรรมชาติเกิดขึ้นมันแรงแค่ไหนมันเห็นเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยมันก็แค่ธรรมชาติเป็นไปเห็นความเป็นจริงตถตาความเป็นเช่นนั้นเองของธรรมชาติ ถึงว่าเรารีบไปเอา ก็มีเรา มันจะแทรกเข้ามาทันที โดยเราไม่รู้ตัว งั้นเราต้องมีสัจจะซื่อตรงกับธรรมชาติ อืม นั้นเราก็หลงมายาอีกเหมือนกัน ไม่พ้น ใช่ไหม ความเห็นถูกนั่นแหละการบันทึกความจริงไปเรื่อยๆ บันทึกปัญญาความรู้ ไหนสังเกตวันเดียวเมฆฝนแล้วพยากรณ์ใครจะไปเชื่อ ใช่ไหมก็ดูงานวิจัยที่เขาแม่นยำมากก็ใช้เวลาเยอะ ใช่ไหม อืม แต่เวลาเท่ากันคนสังเกตได้ มากน้อยไม่เท่ากันก็ได้ถูกไหม เมฆฝนหนึ่งวันหนึ่งหลายรอบแต่ไปนั่งกินเหล้าอยู่ซะนี่ <laughs> วันนั้นดูดูนิดเดียว <laughs> ก็เหมือนเราภาวนาอยู่รูปนามเกิดเยอะแยะอะไรไปหลงเพลินในอะไรก็ไม่รู้ หลงเพลินก็อยู่กับกินกับคิดกับนึกกับรู้สึกนู่นนี่ข้าวของเงินทอง ทรัพย์สินบริวาร แล้วมันจะไปเห็นความจริงเท่าไหร่วันหนึ่ง ถูกไหมแล้วเมื่อไหร่จะสรุปแล้วก็บ่นแล้วเอาทำไมมันไม่รู้จริงสักทีไม่รู้แจ้งสักทีอะ พระพุทธองค์พูด อืมเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดสัปดาห์เจ็ดวัน แล้วเจ็ดชาติจะได้ป่ะเนี่ยโอ้แย่โอ้ไม่เอาดีกว่าเลิกแล้วแค่นี้ละกูไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักหนา <laughs> มันก็จะออกมาแบบนี้แหละใช่ไหมเออไม่เท่าทันกิเลสของตัวเองแล้ว ว่าเรายังไม่ได้ เจริญให้มัน ต่อเนื่องได้เรายังลุงลังไปด้วยอะไรอะไรอะไร ชีวิตเราไม่เรียบง่าย เรายังไขว่คว้าโลก ง่ายๆโดยที่เราก็เห็นพิษเห็นภัยแต่เราก็อดใจไม่ได้ที่จะคว้ามัน กุหลาบดอกนี่มันหอมหนามตำมือหน่อยก็ยอมวะ <laughs> ใช่ไหมก็แวะไป
คราวที่แล้ว
ข้างทางฮะ
คราวที่แล้วอะค่ะ ก็หนูก็ บินเข้ากองไฟดีกว่าว่า <laughs> หมายถึงว่าตัวเองเราเป็นแมงเม่า <laughs> บินเข้ากอง บินไปเจ็บก็รีบขึ้นอะไรเงี้ยมันก็
อืม
คาคาอยู่
ก็ดีไงมันซื่อตรงกับตัวเองมันเห็นจิตมันอย่างนั้นมันก็เห็นมันก็ยอมรับเห็นจิตมันอย่างนี้มันก็ยอมรับยอมรับอย่างนี้แหละมันก็เห็นความจริงของมันไง งั้นถึงว่าทุกอย่างเป็น บทศึกษาให้เราหมด ดีไม่ดีที่มันเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นการศึกษา มันไม่มีดีไม่ดีหรอกนอกจากใจเราไปบอกว่ามันดีไม่ดี